เรารักพวกคุณ ประโยคสั้นๆแต่กินลึกเข้าไปในก้นบึ้งหัวใจ เป็นการกล่าวลาของทีมซาริเย่ทีมวอลเลย์บอลในลีกตุรกี ต้นสังกัดเดิมของเพียวอัชราพรคงยศและบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีหลังออกมาประกาศอย่างเป็นทางการถึงการสิ้นสุดสัญญาของสองสาวอย่างเพียวอัชราพรคงยศและบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีโดยทางสโมสรได้กล่าวขอบคุณทั้งสองสาวที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจและการทำงานอย่างหนักหน่วงตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาพร้อมทั้งอวยพรสองสาวให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางวอลเลย์บอลเพียวอัชราพรคงยศเข้าร่วมเล่นกับสโมสรทีมซาริเย่ในลีกตุรกีตั้งแต่ฤดูกาลปี 2021 ถึง 2022 และต่อสัญญาเพิ่มขึ้นอีกในอีกฤดูกาลในปี 2022 และ 2023 ในขณะที่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีย้ายเข้าร่วมเล่นสโมสรทีมซาริเย่เช่นเดียวกันกับเพียวอัชราพรคงยศซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี 2021 ถึงปี 2023 สองสาวของเราฝากผลงานให้กับทีมซาริเย่แบบตราตรึงใจ ผลงานของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีในทีมถือว่าฝากผลงานไว้อย่างดีเยี่ยม เป็นหัวเสาสายบุกที่ขึ้น top score ให้กับทีม และพาทีมคว้าชัยชนะหลายแมตช์ในขณะที่สาวเพียวอัชราพรคงยศเริ่มต้นด้วยการโยกไปเล่นในตำแหน่งบีหลังในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 หลังจากนั้นเปลี่ยนมาเล่นในตำแหน่งหัวเสาเมื่อฤดูกาลที่แล้วปี 2022 ถึง 2023 แต่เพียวจะเน้นในสายรับสาย support มากกว่า การปรากฏตัวของสองสาวไทยในทีมซาริเย่ทำให้ซาริเย่โด่งดังเป็นที่รู้จักของแฟนๆชาวไทยเป็นอย่างมาก กลายเป็นกระแสซาริเย่ชั่วข้ามคืน ในขณะที่ประเทศตุรกีต้องหันกลับมาจับตามองทีมเล็กๆอย่างซาริเย่จนช่องใหญ่อย่างช่อง TRT Sport ต้องถ่ายทอดสดการแข่งขันของทีมซาริเย่ซึ่งปกติแล้วช่องนี้จะถ่ายเฉพาะคู่บิ๊กแมตช์เท่านั้น จนทำให้ยอดวิวในช่อง YouTube ของ TRT Sport ขึ้นทะยานเป็นอันดับหนึ่งแซงหน้าคลิปการถ่ายทอดสดของทีมใหญ่ๆจากการพาทีมโนเนมที่ไม่มีใครรู้จักขึ้นทะยานสู่ยอดวิวอันดับหนึ่งช่อง YouTube ชื่อดังของตุรกี และการพาทีมซาริเย่คว้าอันดับ 8 ถ้วยลีกตุรกีซันตาลาลีจีวูเมนปี 2022 ถึง 2023 ทำให้สองสาวเป็นที่รักของเพื่อนๆในทีม รวมทั้งทีมงานสตาฟโค้ชและประธานสโมสรทีมซาริเย่ที่สำคัญสองสาวได้เข้าไปนั่งในหัวใจของชาวตุรกีเรียบร้อยแล้ว จากการไปร่วมเล่นในทีมซาริเย่ทำให้เราเห็นพัฒนาการของทั้งเพียวและบุ๋มบิ๋มอย่างชัดเจน เพียวกลายเป็นสายขุดสาย support อย่างเต็มตัว ในขณะที่บุ๋มบิ๋มกลายเป็น killer ที่น่ากลัวคนหนึ่ง ชนิดที่ว่าทำคู่แข่งป่วนไม่น้อย ในฤดูกาลนี้ปี 2023 ถึง 2024 สาวเพียวและบุ๋มบิ๋มจะย้ายไปเล่นให้กับทีมไหน ประเทศอะไรต้องรอให้ต้นสังกัดออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ไม่ว่าพวกเธอจะย้ายไปเล่นทีมไหน จะดึกดื่นเที่ยงคืนยังไง แฟนๆชาวไทยอย่างเราก็จะคอยเอาใจช่วย จะคอยนั่งดูเฝ้าดูหน้าจอเพื่อที่จะดูการถ่ายทอดสด เพราะว่า เรารักพวกคุณ